Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share ที่เราจะมาพูดคุยและแชร์เกี่ยวกับ topic ที่น่าสนใจค่ะ แล้ววันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับเตยแล้วก็ไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะเตยแล้วก็สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมายกับเตยก็จะมาพูดถึง Burnout Syndrome ค่ะหรือภาษาไทยคือหมดไฟคำคำนี้นะคะเราคงจะได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะคุณผู้ฟังใช่ไหมเนาะเตย
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดไฟในการทำงานหมดไฟกับการเรียนหมดไฟในการใช้ชีวิตความรู้สึกนี้ที่เราพูดออกมาเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างส่งผลต่อสุขภาพจิตมากๆเลยค่ะพอเมื่อเกิดความรู้สึกหมดไฟแล้วมันทำให้เราอยากเทอยากจะทิ้งทุกอย่างไม่อยากทำอะไรเลยมันคล้ายๆกับการที่เราทำอะไรไปด้วยความรู้สึกที่หมดใจที่จะทำสิ่งนั้นเลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ หรืออีกหลายคำเนาะที่เรามักจะได้ยินกัน หรือว่าคุณผู้ฟังเคยพูดกันไหมคะ ประโยคที่ว่าเบื่อจังเลย ไม่อยากตื่นขึ้นมาทำงานเลย หรืออีกคำนึงค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วหรอ อยากให้หยุดเพิ่มจังเลย
อืม
หรือเป็นการที่แบบว่าเกลียดทุกเช้าวันจันทร์
อืม
คำพูดเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยกำลังหมดไฟในการทำงานก็ได้ค่ะเราสองคนก็เลยจะพาคุณผู้ฟังนะคะ มาทำความรู้จักกับสภาวะหมดไฟกันค่ะ
สภาวะหมดไฟนะคะอย่างที่เราทราบกันชื่อเรียกภาษาอังกฤษก็คือ Burnout Syndrome เนาะได้ขึ้นทะเบียนเป็นโรคใหม่จากองค์กรอนามัยโลกหรือว่าองค์การของ WHO นั่นเอง ว่าเป็นภาวะหมดซึ่งภาวะหมดไฟในการทำงานเกิดจากความเครียดเรื้อรังในสถานที่ทำงานควรได้รับการดูแลจากแพทย์เฉพาะทางก่อนจะรุนแรงและคุกคามการใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะ แล้วก็ภาวะหมดไฟหมดใจในการทำงานอย่างที่มายบอกเนี่ย คือเกิดจากความเครียดเรื้อรังในสถานที่ทำงานเป็นหลักเนาะ แล้วเตยก็มองว่าไอ้ความเครียดเรื้อรังของแต่ละคนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปที่ต่างกัน บางคนความเครียดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่างานที่หนักเกินไป หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไร้ตัวตนในที่ทำงาน
อืม
รู้สึกโดนเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานรวมถึงหัวหน้างานด้วยเช่นกันผลตอบแทนที่ได้รับมาไม่คุ้มค่ากับความพยายามและความทุ่มเทในการทำงาน แล้วก็รวมถึงหัวหน้างานอย่างที่เตยบอกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยที่กำลังเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับการทำงาน หรือเริ่มเครียดกับการทำงานเนี่ย ลองบอกกับพวกเราหน่อยนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรกันบ้างค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะ เตยก็มีสัญญาณเตือนภาวะหมดไฟมาฝากคุณผู้ฟัง เพื่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้เช็คกันนะคะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ภาวะหมดไฟกันหรือยังค่ะ 1นะคะ รู้สึกเหนื่อยล้า หมดพลังกายและใจค่ะ 2ก็คือรู้สึกทางด้านลบกับงานในหน้าที่ที่เรากำลังทำ 3ก็คือรู้สึกเฉยเมย เห็นอกเห็นใจกับผู้คนน้อยลงอย่างไม่สมเหตุสมผล 4ก็คือรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานค่ะ
อืม
5ก็คือรู้สึกไม่เข้าใจเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมงานเริ่มไม่ชอบเรานั่นเองนะคะ 6ก็คือรู้สึกเหมือนไม่มีใครที่จะพูดคุยด้วยได้ 7รู้สึกว่าประสบความสำเร็จน้อยกว่าที่ควรจะเป็น 8รู้สึกเหมือนอยู่ภายใต้แรงกดดัน 9รู้สึกว่ายังไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการในที่ทำงาน และ 10ค่ะรู้สึกว่าเลือกทำงานในองค์กรที่ผิดหรือเลือกอาชีพที่ผิดนั่นเอง
อืมจากที่เตยได้พูดไป10ข้อนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังได้ฟังอยู่ก็สามารถรีเช็คแต่ละข้อไปพร้อมๆกับที่เตยได้พูดไปเมื่อสักครู่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็10ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นสัญญาณเตือนคร่าวๆนะคะที่เตยได้เอามาจากแบบทดสอบภาวะหมดไฟในการทำงานจากแอปพลิเคชัน Alljit ค่ะซึ่งในแบบทดสอบเนี่ยจะมีคำถามที่มากกว่านี้เนาะเพื่อให้เราเนี่ยได้ทราบคะแนนกันนะคะว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้าสู่ภาวะหมดไฟในการทำงานค่ะพร้อมกับให้คำแนะนำกับเราอีกด้วยนะคะซึ่งผลคะแนนที่ได้มาเนี่ยเป็นการประเมินเพียงเบื้องต้นเท่านั้นเนาะที่อ้างอิงมาจาก
อืม
กรมสุขภาพจิตค่ะคุณผู้ฟังลองเข้าไปเช็คลิสต์ ภาวะหมดไฟนี้กันได้ที่แอป Alljit เลยนะคะ
อืม
แล้วถ้าหากว่าเรากำลังเกิดเป็นภาวะหมดไฟอย่างเงี้ยเราจะจัดการกับตัวเองยังไงกันบ้างคะ
อืมไมค์ก็ได้เอาวิธีจัดการอย่างไรได้บ้างถ้าหากว่าเราเริ่มรู้สึกหมดไฟนะคะมาจาก Forbes ค่ะ ด้วยสภาวะในปัจจุบันนะคะที่ส่งผลให้คนค่อนข้างหมดไฟกันค่อนข้างสูงทั้งสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน
อืม
การเสียสุขภาพจิตในการทำงานถ้าเราอยากจัดการความรู้สึกหมดไฟนะคะอย่างแรกเลยคือเราอาจจะต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเราเองก่อนบางคนก็ปฏิเสธกับตัวเองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวความรู้สึกนี้มันก็หายไปแต่ข้างในจริงๆคือมันล้าไปหมดจนมันกระทบกับร่างกายพักเท่าไหร่ก็ไม่หายอันนี้ถ้าเกิดพักเท่าไหร่ก็ไม่หายเนี่ยต้องเริ่มแบบมีความแบบตังหงิดตังหงิดกับตัวเองแล้วว่า
อืม
มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเริ่มส่งสัญญาณเตือนว่าเราควรจะต้องไป พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าหรือว่า
อืม
หาที่พึ่งทางใจเพื่อแบบระบายความรู้สึกของเราให้ใครสักคนฟัง
หรืออาจจะต้องให้เวลากับตัวเองได้พักแบบจริงๆไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะคือการคุยกับเจ้านายค่ะข้อนี้เข้าใจนะว่ามันทำได้ยากมากๆมันน่าจะขึ้นอยู่กับที่ทำงานแล้วก็ความสัมพันธ์ของเรากับเจ้านายแต่ละคนด้วย
อืม
เพราะว่าภาวะหมดไฟอะค่ะมันเกิดจากการทำงานเนาะถ้าจะคุยให้ตรงตัวที่สุดก็คือการบอกเล่าความรู้สึกเหนื่อยล้าให้เจ้านายฟังค่ะและอาจจะบอกถึงสาเหตุที่ทำให้หมดไฟ อยากพักให้กับเจ้านายได้รับรู้ด้วยค่ะหรือถ้ามันบอกไม่ได้จริงๆอ่ะอาจจะลองปรึกษาใครสักคนที่ที่ทำงานร่วมกับเราที่เรารู้สึกสนิทใจเนาะเพื่อแลกเปลี่ยนหรือแชร์ปัญหากันเพราะการหมดไฟอะค่ะมันส่งผลให้งานของเรามีประสิทธิภาพที่ต่ำลง
อืม ใช่ค่ะ
งานก็จะเดินช้าลงเพราะว่ามันล้าทั้งกายและใจอะค่ะถ้าเกิดเราปรึกษาคนที่ทำงานเงี้ยเขาจะได้เข้าใจถึงประสิทธิภาพ performance ของเราที่มันต่ำลงด้วย
อืมแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเนาะสำหรับใครหลายๆคนที่จะกล้าเข้าไปพูดกับเจ้านายตรงๆแต่ว่า
อืม อืมใช่
มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างที่ไมค์ได้บอกไปนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะคือการหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองพักที่แปลว่าพักจริงๆ
อืม
คือมันก็มีหลายๆที่เนาะที่ถึงแม้ว่าเราลาหรือว่าพักเนี้ยเจ้านายก็ยังทักมา
ใช่ทักมาตามงาน
เราอาจจะต้องหักดิบด้วยการปิดแจ้งเตือนไปเลย
ใช่ไม่ต้องตอบ
ไม่ตอบแบบอิกนอไปเลยเพราะว่า พักกับลาคือการพักกับลาจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าให้มาต่อบอะไรเงี้ยมันก็คงไม่แฟร์กับเรามาก
ใช แล้วมันก็จะไม่ได้เรียกว่าเป็นการพักเนาะ
ๆบางทีเราก็ต้องถ้าพูดว่าใจร้ายไหมหมายว่ามันดูไม่ใจร้ายนะเตย
ใช่เพราะว่าเราก็ได้แจ้งชัดเจนแล้วนะว่าเราอันเนี้ยคือการลาพัก
ใช่
อืม
เราก็คงที่จะ
เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบงานในเวลาที่เราพัก
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
เราทำไปได้เลยนะไม่ต้องรู้สึกผิดกับเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่มาให้ทำงานตอนที่เราพักด้วย
ใช่ค่ะ
save ความรู้สึกของตัวเองก่อนดีกว่า
อืม
ต่อไปค่ะคือการเช็คความรู้สึกของตัวเองเกี่ยวกับงานประจำที่เราทำอยู่อะค่ะว่าเรากำลังรู้สึกหมดไฟหรือว่าเรากำลังหมดความรักกับงานของเราแล้ว
อืม
หมดไฟอะมันยังพอกู้ได้นะแต่ถ้าเรามีความคิดเชิงลบไม่มีความรักความหลงใหลกับงานที่เราทำแล้วอะมันก็คงจะกลับไม่ได้แล้วอะ
ใช่เพราะว่ามันหมดใจไปแล้วอะเนาะ
มันเหมือนแบบเฮ้ยมาทำงานด้วยความรู้สึกแบบใจมันไม่รักแล้วอะมันไปต่อไม่ได้อะ
แบบ ถึงเราแบบให้เวลาตัวเองได้พักแล้วอะแต่กลับมาไอความรู้สึกเบื่องานหมดไฟมันก็ยังอยู่
อืม
ความที่แบบไม่อยากทำงานมันก็ยังอยู่อะนั้นอาจจะยากแล้วเนาะที่เราจะให้ความรักตรงนั้นกลับมาได้
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อไปคือกำหนดขอบเขตของตัวเองค่ะว่าหน้าที่ของเราคืออะไรสาเหตุที่เรารู้สึกหมดไฟอะค่ะเพราะว่าเราอาจจะกำลังแบกหน้าที่งานของคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำอะไรเกินตัวอยู่หรือเปล่าเขียน
อืม
list งานของเราไว้เลยอะค่ะเพื่อเตือนตัวเองว่าเราควรทำแค่ไหนอันไหนคือหน้าที่ของเรา
ใช่ มันเป็นการจัดลำดับเวลางานของเราด้วยนะว่าเวลาเนี้ยเราจะจัดการกับหน้าที่ตรงนี้
อืม
เวลานี้เราจะทำอันนี้อะไรเงี้ย
ใช่
แบ่งให้มันชัดเจนเพื่อให้แบบ
มันไม่กระทบรูทีนการใช้ชีวิตของเรา
ใช่แล้วก็มันจะไม่เกิดเป็นแบบว่าความเครียดแบบจัดการไม่ได้เหมือนกับว่าหน้าที่ทุกอย่างมันรวมกันหมดมันไม่ได้ถูกจัดลำดับว่าหนึ่งสองสามควรทำอะไรมันก็ถ้าสมมติว่าเรามีการเขียน
อืม
list เอาไว้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องเริ่มทำอะไรก่อนค่อยๆจัดการไปทีละอันมันจะทำให้เราเครียดได้น้อยลงด้วยอืม
อืมใช่ค่ะต่อไปค่ะคือหยุดพักระหว่างวันบ้างถ้าเรารู้สึกไม่โอเคหรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานหนักเกินไปแล้ววันเนี้ย ก็ให้เวลาตัวเองได้พักบ้าง
อืม
อาจจะแบบกินขนมอร่อยๆหาน้ำอะไรกินเพื่อแบบเติมน้ำตาลให้ร่างกายได้มีความสดใส
ใช่ หรือ
ความร่าเริงระหว่างวันด้วยอะไรอย่างนี้
หรือว่าจะ ลองงีบดูสัก15 นาทีเผื่อแบบว่าตื่นขึ้นมาเราจะความรู้สึกไม่โอเคตรงนั้นมันอาจจะหายไปก็ได้อืม
อืมใช่ อืมค่ะ ต่อไปสุดท้ายนะคะคือห้ามใช้คำว่าห้ามเลยนะห้ามทำงานนอกเวลา
อืมอันนี้สำคัญมากๆค่ะ
อืม การเข้างานการออกงานก็มีเวลาของมันเนาะ
อืม
ถ้าสมมติว่า ในหนึ่งวันเราเลิกงานเท่านี้ก็คือให้งานมันจบกับที่ตรงนั้นอย่าเอางานไปคิดนอกเวลางานค่ะ
ใช่หรือว่า
อืม
ไม่แบกงานกลับบ้านนั่นเองนะคะ
ใช่
ควรที่จะจัดการเวลาให้กับตัวเองอย่างชัดเจนว่านี่คือเวลาเลิกงานแล้วเราควรเอางานออกไปจากหัวเราแล้วเราก็ควรที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเพื่อให้เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราทำงานหนักจนเกินไปหรือว่างานมัน
อืม อืม รบกวนการใช้ชีวิตของเราเกินไป
มันกินเวลาเรามากเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจัดการกับไอ้ภาวะหมดไฟ
ใช่ค่ะ
อย่างที่พวกเราแนะนำไปแล้วแต่มันยังไม่หายไปเนี่ย
อืม
หรือจริงๆแล้วมันอาจจะแก้ที่เราคนเดียวไม่ได้เนาะอาจจะต้องแก้ที่เพื่อนร่วมงานหรือเปล่ารวมถึงหัวหน้างานด้วยหรือเปล่า
อืม
อืม
ข้อนี้น่าคิดมากๆค่ะเพราะว่าบางครั้งอาการหมดไฟอะ เราลองแก้ที่ตัวเราเองแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่หายอะ
อืม
มันอาจจะต้องมานั่งทบทวนกับตัวเองอีกทีว่ามันเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่ทำงานของเราหรือเปล่า
อืม
นั่นก็คือเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานของเราค่ะการที่เราทำงานถึงแม้จะทำคนเดียวอะแต่เราก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นๆดีลงานคุยงานกับคนอื่นๆบางทีพวกเขาก็เป็นปัจจัยภายนอกที่มันแก้ได้ยากแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยใจมากๆด้วย
อืม
ถ้าหากว่าหัวหน้างานแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเรายินดีที่จะรับฟังเราอะค่ะเราอาจจะลองคุยกับเขาดูเนาะ แต่ถ้าเราเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าไม่สามารถหาตรงกลางที่จะอยู่ร่วมกันได้อะแล้วเราก็รู้สึกมันไม่ไหวเลยมันล้ามันเกิดความรู้สึกลบเกิดเป็นอคติขึ้นทุกวันนะคะจนมันกระทบกับสุขภาพจิตของเราอะอันนี้หมายว่าการลาออกเพื่อ สุขภาพเพื่อ save ความรู้สึกของเราอะมันก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันเนาะมันหาวิธีแก้มันแก้ไม่ได้แล้วอะ
อืมใช่ค่ะค่ะแล้วบางครั้งการที่เรามีความ empathy ในองค์กรเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเนาะมันเหมือนเป็นวัคซีนป้องกันกับภาวะหมดไฟแล้วก็ความเครียดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในที่ทำงานได้
อืม
รวมถึงมันทำให้เรารู้ด้วยนะว่าเพื่อนร่วมงานของเราอะทำงานหนักไปไหมเกิดความเครียดที่จะนำไปสู่ภาวะหมดไฟหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรามีความ empathy อะเราจะเข้าใจกันใช่ไหมเราก็จะเห็นใจกันแล้วเหมือนมันก็จะรับรู้เกี่ยวกับพลังงานทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคนคนนั้น
อืม ใช่ อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่มีความ empathy อ่ะเราก็จะไม่เข้าใจคนคนนั้นเลยนะ ว่าเขาอ่ะจะรู้สึกแบบนี้ไหม
อืม
ว่าเขากำลังเครียดอยู่ไหมและที่สำคัญคือหัวหน้างานเองด้วยนะคะถ้าหากขาดความ empathy ไปเนี่ยก็อาจจะเสียลูกน้องไปได้เช่นกัน
อืม
มีหลายคนเนาะที่เกิดภาวะหมดไฟจากหัวหน้างานค่ะเพราะว่าบางทีหัวหน้างานมองว่าพนักงานคนนี้เก่งจังเลยลองเพิ่มงานสักชิ้นให้ดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมพอพนักงานคนนั้นทำได้ทำออกมาได้ดีเขาก็เพิ่มงานขึ้นเรื่อยๆจน ไม่ได้มีความ empathy ไม่ได้ใส่ใจกับพนักงานคนนั้นนะว่าเขาจะจัดการเวลาการทำงานได้ไหมหรือว่า
อืม
งานอ่ะมันกระทบต่อการดำเนินชีวิตหรือว่ากินเวลาชีวิตพนักงานคนคนนั้นหรือเปล่าไม่ได้ฉุกคิดว่าเราอ่ะกำลังสั่งงานกับคนอยู่นะไม่ใช่หุ่นยนต์มันก็อาจจะทำให้พนักงานคนนั้นน่ะเกิดภาวะหมดไฟได้ซึ่งหัวหน้างานเองนะคะต้องคอยสังเกตพนักงานแล้วก็
อืม
ไม่ผิดหรือว่าไม่แปลกนะที่จะมาถามลูกน้องว่าคุณโอเคไหมกับงานที่เราให้ไป
อืม
แล้วก็ถามเขาด้วยความที่อยากจะเข้าใจเขาจริงๆนะไม่ใช่ถามด้วยน้ำเสียงที่แบบ
อืม
โอเคหรือเปล่ากับงานที่ให้ไปอะไรเงี้ย
อืม
มันจะยิ่งทำให้แบบว่าลูกน้อง หมดไฟแล้วก็รู้สึกว่าเจ้านายไม่เข้าใจก็ได้
อืม
เราถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยถามด้วยความแบบมี empathy ที่อยากจะเข้าใจเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้
อืม
พนักงานเนี่ยไม่เกิดเป็นภาวะหมดไฟได้หรือว่าเครียดได้นั่นเองค่ะ
อืม พอเตยพูดถึงเรื่องการมอบหมายงานนะคะ
อืม
มาว่าข้อนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนหมดไฟได้นะเพราะว่าเหมือนพอเราเข้ามาทำงานนะคะคนเราก็ต้องมีหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ใช่ไหม
ใช
แต่พ่อเราทำไปนานๆเนี้ยมันก็ทำไมค่อยๆเพิ่มมา ค่อยๆเพิ่มมาหน้าที่เริ่มหลากหลายเริ่มเปิด multi-skill ให้พนักงานเฉยเลยซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อดีที่เขาเห็นความสามารถของเราค่ะแต่ก็อย่าลืมว่าคนเรามันก็เหนื่อยเป็นเนาะ
แล้วบาง ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะก็อย่างคำพูดที่บอกว่าหน้าที่ไม่ซ้ำจำตำแหน่งไม่ได้นั่นเองนะคะมันก็จะทำให้พนักงานคนนั้นหมดไฟได้เช่นกัน
อืม อืม ใช่
แล้วอย่างนี้มายคิดว่าค่าตอบแทนและสวัสดิการที่เจ้านายให้กับเราเนี่ยมันมีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
สำหรับไม้นะคะไม้ว่ามันค่อนข้างที่จะมีผลมากๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับผลงานวิจัยของเกาอัพอะค่ะก็พบว่ากว่า 71%ของคนรุ่นใหม่ไม่มีความสุขกับงานและหากเจองานใหม่ที่มีโอกาสที่ดีกว่าเงินที่ดีกว่าก็พร้อมจะลาออกเสมอ
อืม อืม
ซึ่งคิดว่ามันค่อนข้างจะมีผลมากๆเลยสมมติว่าถ้าเราทำงานไป100%นะคะแต่ผลตอบแทนนั้นไม่เพิ่มขึ้นเหมือน
อืม
ที่เตยบอกว่าหน้าที่ที่ได้รับก็ต้องเพิ่มมากขึ้น มันทำให้เราหมดใจแล้วก็หมดไฟได้นะ เพราะเชื่อว่าทุกๆผลงานที่เราทำไปอะค่ะมันทำด้วยความตั้งใจของเราอยู่แล้วอะแล้วเราก็ใช้ความคิดของเราเหมือนกันเราก็ต้องคาดหวังแหละว่ามันควรที่จะมีอะไรได้
อืม อืม
กลับมาหรือเปล่า
อืม
อืม
ใช่ค่ะเตยก็เห็นด้วยนะคะเตยมองว่าผลตอบแทนที่เราได้รับจากการทำงานเนี่ยมันมีส่วนมากๆเนาะหากเราได้รับงานเพิ่มหรือว่ามีหน้าที่เพิ่มอะแต่ผลตอบแทนมันยังไม่ต่างจากเดิมมันก็ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปมันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าการ upskill ตัวเองในที่ทำงานนั่นก็เพราะว่าเราอะอยาก up ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองเนาะ
อืม
ขยันมากขึ้นเรียนเสริมเพื่อต่อยอดตำแหน่งงานที่เราทำอยู่เพื่อเพิ่มรายได้ให้มันมากขึ้น เพื่อเอามาดูแลครอบครัวหรือเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตที่ทุกวันเนี้ยค่าครองชีพมันขึ้นสูงมากๆนะคะ ถ้าหากเรา upskill อย่างเห็นได้ชัดองค์กรเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่เรายังย่ำอยู่ที่เดิมผลตอบแทนเรายังได้เท่าเดิมสวัสดิการเราเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เกิดเป็นภาวะหมดไฟแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบองค์กรนี้มันเอาเปรียบเราอยู่หรือเปล่าก็เป็นได้เนาะ
อืม ส่งผลให้ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้พนักงานมีความคิดที่อยากลาออกได้เหมือนกัน
ใช่หมดไฟแล้วรวมไปถึงหมดใจเนาะแบบที่พวกเราพูดไปก็คือหมดความรักในงานที่เราทำไปเลยจากที่เราแบบอุ๊ยอยากอัพตัวเองอยากมีอะไรใหม่ๆมาพัฒนาองค์กรแต่พอเราทำไปแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
มันเราไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ มันก็ทำให้เราหมดใจไปได้เลย
อืม อืม ต่อไปนะคะไมค์กับเตยก็จะมาแชร์ประสบการณ์การหมดไฟของเรากันค่ะ ไมค์ก็ขอรวบยอดเลยทั้งตอนเรียนแล้วก็ทำงานค่ะเวลาที่หมดไฟส่วนใหญ่จะมาจากภาระงานที่มันทับถมเรามากๆทำให้รู้สึกว่าอยากเททุกอย่างอยากทิ้งทุกอย่างมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยกายแต่ว่ามันเหนื่อยใจด้วยมันจัดเวลามันไม่ได้เลยมันรวนไปหมด
อืม
แล้วก็พอมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้คิดอะไรไม่ออกมันตันไปหมด ซึ่งพอลองพักแล้วมันก็ไม่หายนะมันไม่อยากตื่นรู้สึกแบบเกลียดวันจันทร์แบบที่เตยบอกด้วย
อืม อืม
ทางออกสำหรับมายคือการบ่นกับเพื่อนค่ะทั้งเพื่อนสนิทเราแล้วก็เพื่อนร่วมงานระบายให้เพื่อนฟังค่ะว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงอันนี้สำคัญมากๆเลยคือเราต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเราเองก่อนหรือง่ายๆเลยคือคำว่าไม่ไหวอย่าฝืนเพราะถ้าฝืนแล้วงานมันออกมาไม่ดีเท่าที่เราหวังไว้แน่นอนอ่ะเพราะมันหมดไฟแล้วก็หมดใจแล้วก็อีกวิธีนึงค่ะสำหรับมายคือการออกกำลังกายเพราะเวลามาออกกำลังกายแล้วมารู้สึกว่ามันเหมือนมีพลังรู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้นแต่ว่าวิธีของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะอาจจะต้องหาวิธีที่เหมาะกับตัวเองบางคนอาจจะช้อปปิ้ง
อืม อืม อืม
นอน ดูหนังหรือว่า อยู่คนเดียวก็ร้องเพลงให้ดังๆเหมือนเป็นการระบายอารมณ์ไปเลย
อืม
ของเตยคือมีอะไรบ้างคะประสบการณ์
เตยก็เคยนะอย่างตอนเรียนน่ะเราทำกิจกรรมใช่ไหมเราเป็นเด็กกิจกรรมเราก็จะ เหมือนกับว่ามันจะแบ่งความชอบให้กับเราได้อย่างชัดเจนแต่ไอ้หน้าที่เรียนเราก็ต้องทำใช่ไหม
อืม
แต่พอเราได้ไปทำไอ้กิจกรรมที่เราทำอย่างรำร้องเพลงอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกจอยกับไอ้งานกิจกรรมมากกว่าการเรียนมันก็เลยทำให้เราหมดไฟในการเรียน
อืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะเราชอบนะที่จะเรียนชอบที่จะแบบว่าไปโรงเรียนเพื่อให้ได้เรียนหนังสือเพื่อจะได้เรียนให้ทันเพื่อน แล้วก็ชอบทำการบ้านชอบทำงานส่งคุณครูแต่พอ
อืม
มันมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกเรารู้สึกว่าเออเราชอบสิ่งนี้มากกว่ามันก็เลยทำให้การเรียนเรา drop ลงไปเลยนะ
อืม
หมดไฟแล้วก็เกือบจะหมดใจกับการเรียนไปเลยคือแบบ อยากจะโดดเรียนทั้งวันเพื่อไปทำกิจกรรมเพื่อไปทำ
อืมแสดงว่าต้องเคยโดดเรียน
เคยค่ะซึ่งมัน
<laughs>
อาจจะไม่ดีนะคะถ้ามันบ่อยเกินไปแต่วิธีการเพิ่มไฟในการเรียนของเตยก็คือ
อื ม
เหมือนกับว่าเราเริ่มรู้ตัวเองแล้วอะอย่างที่มายบอกเนาะสิ่งที่สำคัญคือต้องยอมรับกับความรู้สึกตัวเองก่อนว่าเรา
อืม
เหนื่อยกับตรงนี้เราหมดไฟกับตรงนี้แล้วก็ต้องรู้ว่าเพราะอะไรเราถึงหมดไฟกับมัน
อืม ใช่สำคัญเลยต้องรู้ว่าเพราะอะไร
เด็กบางคนอาจจะหมดไฟกับการเรียนเพราะว่าเรียนหนักเกินไป
อืม
เด็กบางคนอาจจะหมดไฟเพราะว่าคุณครูหรืออาจารย์ หมดไฟการเรียนเพราะว่าเพื่อนๆหรืออย่างเตยเองหมดไฟเพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่เราชอบมากกว่าการเรียน
หรือถ้าตอนที่เป็นช่วงโควิดบางคนอาจจะหมดไฟเพราะว่าเรียนออนไลน์
ใช่
อืม
เราก็ต้องพอเรารู้ตัวเองแล้วว่าเราเริ่มหมดไฟรู้ถึงสาเหตุแล้วอะ เราก็ต้อง มาทบทวนกับตัวเองแล้วว่ามีอะไรบ้างที่เติมไฟให้กับเราอะ
อืม
อย่างที่มายบอกบางคนก็อาจจะช้อปปิ้งดูหนังเนาะ
อืม
บางคนก็แค่ร้องเพลงดังๆ แต่ช่วงของเตยอะก็คือรู้แล้วว่าเกิดเป็นความเบื่อหมดไฟเตยก็จะโดดเรียนซึ่งมันเป็นทางออกที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าเราไม่ได้โดดพร่ำเพรื่อเหมือนเราโดดแค่อาทิตย์เนี้ยเหมือนต้องการเติมไฟอะ
อืม
ก็โดดไปเลย1วันเพื่อไปหาแรงบันดาลใจหาไฟให้กับตัวเองเหมือนชาร์จแบตให้กับตัวเอง
อืม
แล้วอีกวันนึงค่อยไปสู้กับการเรียนใหม่
อืม
อย่างเงี้ยมันก็เลยช่วยให้แบบเราเรียนมาได้รอดจนถึงทุกวันนี้
อืม
แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ฟังที่กำลังหมดไฟในการเรียน
ไปโดดเรียน
ไปโดดเรียนเนาะมันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
อืม
อย่างเช่นการจัด กิจวัตรประจำวันให้กับตัวเองใหม่เหมือน
หรือการหาอะไรทำใหม่ๆระหว่างวันอะไรอย่างนี้เนาะ
ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง
ใช่
หรือว่า สมมติว่าเราจะกิจวัตรประจำวันแล้วว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างเวลานี้เราจะตั้งใจเรียนวิชาอะไรบ้างพอหมดวันหรือถึงเวลาเลิกเรียนแล้วอ่ะ เราก็ให้ของขวัญตัวเองเล็กๆน้อยๆ
อืม
อย่างพาตัวเองไปกินขนมที่แบบว่าอร่อยๆที่เราชอบหรือ เลิกเรียนแล้วอาจจะนัดเพื่อนไปดูหนังเพื่อเป็นการแบบว่า ให้ของขวัญตัวเอง ให้รางวัลตัวเองที่แบบ วันนี้เราผ่านมันมาได้เนาะวันนี้เรา
อืม
เรียนได้เราสามารถเข้าเรียนได้เหมือนเพื่อนๆ
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอมาถึงวัยทำงานมันก็มีนะช่วงที่หมดไฟอย่างก่อนหน้านี้ค่ะ งานที่เตยทำมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างสบาย
อืม
แต่ว่าผลตอบแทนมันก็ดีนะ แต่เพื่อนร่วมงานไม่โอเค
อืม
เพื่อนร่วมงานชอบเอาเปรียบทั้งที่งานก็สบายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เตยรู้สึกหมดไฟ แล้วทุกวันที่กลับบ้านจะเติมไฟด้วยการอาบน้ำ
อืม
ขัดตัวอาบน้ำแบบนานๆเลยแล้วพออาบน้ำเสร็จปุ๊บ มารู้สึกสดชื่นไบรท์แล้วก็รู้สึกเหมือนได้เติมไฟให้กับตัวเองตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งหน้าสวยๆเพื่อเติมไฟแล้วก็ไปสู้กันใหม่ในที่ทำงาน
เฮ้ยอันนี้การแต่งหน้าเวลาออกไปไหนสักที่มันสามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจจริงๆเลยนะ
ใช่ช่วยเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ช่วยเพิ่มไฟให้กับเราด้วย
อืม ใช่
ส่วนคุณผู้ฟังนะคะที่กำลังหมดไฟกับการทำงานเนี่ยก็ลองหาวิธีที่เข้ากับตัวเองดูว่า เรามีวิธีไหนบ้างที่จะจัดการกับไอ้ความรู้สึกเหล่านี้
อืม ใช่ค่ะแล้วสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะถึงตอนนี้จะกลับมาเรียน onsite แล้วเนาะแต่ว่า อย่างมายกับเตยเนี่ยก็ต้องเคยผ่านการเรียนออนไลน์มาเหมือนกันช่วงเรียนออนไลน์เนี่ยก็บอกตรงๆเลยว่าค่อนข้างหมดไฟมากๆ
ใช่ เบื่อมาก
มันน่าเบื่อมากๆเลยอะค่ะแต่ในสถานการณ์ตอนที่เป็นโควิดตอนนั้นนะคะที่มีภาวะโควิดอะ มันไม่มีทางออกอย่างอื่นอะเนาะนอกจากการเรียนออนไลน์
ใช่
อืมก็เลยอยากจะมา แชร์ว่าสำหรับตอนนี้ใครที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่นะคะแล้วรู้สึกหมดไฟอ่ะ ถ้าใครที่อยู่หอก็อาจจะชวนเพื่อนมานั่งเรียนด้วยกันเรียนกับเพื่อน
อืม
แต่ถ้าใครที่ต้องอยู่บ้านแล้วก็เรียนออนไลน์อะค่ะถ้าเกิดรู้สึกหมดไฟระหว่างที่เราเรียนอะเนาะอยากบอกเลยว่าเอาเท่าที่ไหว
ใช่
เพราะว่าถ้าฝืนไปมันก็เหมือนเคยไหมว่าเรียนไปแล้วตามองแต่หัวเรามันแบงก์อะ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นเลยเนาะอาจจะอัดหน้าจออัดเสียงตอนที่ครูสอน แล้วพอรู้สึกว่าเราเริ่มมีสมาธิอะค่ะแล้วค่อยกลับมาโฟกัสกับบทเรียนตอนนั้นดีกว่าฝืนไปแต่ไม่ได้อะไรเพราะว่าเคยเป็นเหมือนกัน
ใช่ เหมือนเอาที่ใจเราพร้อมเปิดรับการเรียนหรือว่าสื่อที่แบบว่าต้องใช้เรียนออนไลน์เงี้ยเนาะพอเราพร้อมแล้วเราค่อยย้อนกลับมาดูมันใหม่
ใช่
แต่กับบางคนมันก็ไม่ทันนะ มันต้องเรียนออนไลน์ณตอนนั้นแล้วก็ต้องสอบเก็บคะแนนณตอนนั้นเลยอะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะเป็นไฟบังคับว่าเราต้องเรียน
แต่ว่าอาจารย์ส่วนใหญ่เขาก็จะส่งไฟล์ เนาะไฟล์ใบงานมาให้เราดูก่อนแล้วก็เพื่อนๆอาจจะลองเน้นอันที่เป็นหัวข้อที่เป็นหลักสำคัญเนี่ยค่ะ
ใช่ จับจุด
มาสรุปไว้ก่อนเพื่อให้เราได้ทำความเข้าใจในแบบของเราเพื่อที่จะสอบได้ในตอนที่ท้ายคาบอะเนาะสอบเก็บคะแนนได้
ใช่ค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่มีวิธีการแก้การหมดไฟหรือว่ากำลังตกอยู่ในสภาวะหมดไฟอยู่ก็สามารถมาแชร์กันผ่านทางคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับคนที่คอมเมนต์อะเนาะอาจจะได้ช่วยคนที่กำลังหมดไฟแล้วก็มีวิธีมีทางออกดีๆสำหรับคนที่กำลังหมดไฟอยู่ก็ได้
ใช่ค่ะหรืออีกทางหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ได้นะคะว่าเราเนี่ยตกอยู่ในภาวะหมดไฟหรือเปล่าก็คือการที่เข้าไปทำแบบทดสอบเนาะเกี่ยวกับภาวะหมดไฟในแอปพลิเคชัน Alljit นะคะเพื่อดูคะแนนกันแล้วก็อย่างที่เตยบอกนะคะมันเป็นการประเมินตัวเองเพียงเบื้องต้นเท่านั้นเนาะว่า เราอะอยู่ในระดับที่เท่าไหร่หรือจะทำแบบประเมินดูว่าเราอะมีความเครียดอยู่ในระดับไหนก็ได้เช่นกันค่ะและถ้าหากคุณผู้ฟังมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือว่าอยากระบายก็สามารถระบายได้ที่แอป Alljit ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ฟังอย่าลืมที่จะรีเช็คความรู้สึกตัวเองค่ะแล้วก็หัวหน้างานที่ได้ฟังคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมรีเช็คลูกน้องตัวเองด้วยว่า ช่วงนี้ลูกน้องเราส่วนใหญ่มีอาการหมดไฟหรือเปล่าอาจจะต้องมาแก้ที่ตัวเราเองหรือว่ามีความเอมพัตตีต่อลูกน้องมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะแล้วก็คุณผู้ฟังก็อย่าลืมรีเช็คเพื่อนๆร่วมงานของเราด้วยเนาะ
ใช่ สำหรับวันนี้มายกับเตยก็ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android